คันนี้เป็นเครื่อง Honda นะครับมีคลัตช์มือในตัวอยู่แล้ว นี่ครับเดินเบานิ่งๆเลย เดี๋ยวดูรอบคันนะครับผม ต่อโลใหม่ให้ใหญ่กว่าเก่าได้เลยนะครับไม่ติดครับ เหลือๆเลย มีไฟหน้าด้วยนะครับคันนี้ มีสวิตช์เปิดปิดครับไฟ เดี๋ยวเบิ้ลเครื่องให้ฟังครับ ช่องทางการติดต่อรายการอะไหล่ผมจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะครับคันนี้มีพรบด้วยนะครับผมรักษาฟรีเวลาเราไปล้มในป่าหรือว่าเกิดอุบัติเหตุกับรถคันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่เท่านี้นะครับสวัสดีครับ